มาค่ะพี่น้อง วันนี้จะลองมาเป็น beauty blogger ฉบับในแบบบ้านๆของเรา ตัวแรกบำรุงนะคะ จักบำรุงอย่างดอกน้องวิวบ่ค่อยได้ใช้อย่างค่ะครีม มานี่ ทาไปเลย หนาบ่ค่อยได้ใช้อย่างทาแต่อันนี้ซื้อ วันนี้จะแต่งหน้าแบบ หวานๆหน่อยโตอิน ตัวต่อไปกันนี่ค่ะ เรตินอลกาวิ สองปั๊ม แค่นี้นะคะที่น้องวิวบำรุงหน้าไม่ได้มีอย่าง หลังจากที่พายุผ่านไป แดดก็มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากพี่น้องเราก็ต้องใช้กันแดดนะคะนี่เป็นของ La Roche-Posay วันนี้น้องวิวจะไม่ใช้รองพื้นไม่ใช้ cushion ไม่ใช้อะไรแต่จะใช้เป็น อี อี แตงโมนะคะเพราะว่าอยากได้ลุคที่เบาๆ ไม่หนักหน้า ล้างง่ายด้วยค่ะพี่น้อง เวลาเราล้างมันง่ายนะเบาๆถ้าเป็นพวก cushion ถ้าเป็นพวกรองพื้นเวลาล้างอ่ะต้องใช้เวลานิดนึง กันแดดนี่เหนียวในเดินพี่น้องลาโรสนี่แต่ว่าดีมากน้องวิวแบบ ทาเลนสงกรานต์เนาะหัวใหม่เลยอ่ะแขนบ่ได้ทาแขนอะทาอีกตัวหนึ่งแต่หน้าทาลาโรสหน้าไม่หมองเลยแต่แขนแบบ กาดนะพี่น้องก็เลยแบบโอ้ดีจริงแพงหน่อยแต่ว่าดี โบกหน้าขาวค่ะ ด้วยอีอีแตงโม ทาคอ หูด้วย ชีแกรม นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ แค่นี้ แปรงเกลี่ย contour น้องวิวใช้เป็นแปรงหัวแบบนี้นะคะแปรงหัวตัด คางด้วยกรอบหน้าจะได้ชัดนิดนึงพอ เวลาปัดปัดเฉียงๆลงมาแบบนี้นะคะ ปัดเฉียงจื้อประมาณนี้ หน้าเราจะได้แบบ ยกเห็นไหม แปรงจมูกไม่ได้เอามามา เดี๋ยวน้องวิวจะ adapt อันนี้เลยปกติจะใช้อีกแปรงแปรงตัวหนึ่งค่ะขี้เกียจเข้าไปเอา ในบ้าน ใช้ไปตรงนี้เลย ทำให้เป็นหัวน้อยๆแบบนี้เอา แล้วก็ปกติอ่ะจะใช้อันนี้ลงแก้มก่อนนะคะแต่พับที่ลงไม่ได้เอามาก็ adapt เหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นของเคที่ดอเบอร์ศูนย์หนึ่ง สีชมพูแบบ น่ารัก น้องจะเป็นเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเนื้อกำมะหยี่เหรอมันสีนุ่มๆอ่ะพี่น้องมันบ่แม่นแบบเนื้อผงนะ ทาไปเลย เยอะๆปัดไปน้องวิวใช้มานานแล้วแบบว่าทนแฮงด้วยความที่เนื้อเขามันบอกแม่นฝุ่นอ่ะมันเป็นกึ่งๆแบบ เหมือนซิลิโคนอ่ะ มันเลยทนเวลามันไปอยู่ในในแก้มในผิวเรา ปัดเหนือจากที่เรา contour นิดนึงตรงนี้อันนี้เรา contour ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ปัดมาตรงนี้โอเคปัดเลย มันก็จะอยู่ทับกันระหว่างนี้พี่น้อง เทคนิคการปัดหน้าเรียว คือปัดเฉียงลงตาม contour ต่อไปก็คือ แป้งจ้ะที่น้องวิวบอกว่าเบบี้บายก็คือตัวนี้เลยนะจ๊ะโปะโปะโปะน้องวิวบอมักใช้แป้งพับรู้สึกว่ามันหนักหน้าเกินไป มักใช้แบบนี้เบาๆเป็นอย่างน้องวิวคือปัดแก้มก่อนคือบลงแป้งก่อนก็คือเป็นเทคนิคการแต่งหน้านะคะมันบ่มีอย่างถือบ่มีอย่างผิดค่ะพี่น้อง ถ้าเราอยากให้มันติดทนเราต้องแบบ ลงก่อนลงแป้งถ้าจริงๆนะเพราะว่ามันจะหน้าเขาเหนียวมันสิติดถ้าเราลงแป้งแล้วหน้าเขามันสิบ่มันแล้วมันสิบ่ติด ต่อมาก็จะใช้ตัวนี้ของนี่นะคะนารีหรือเปล่า ถ้าของอย่างซื้อมาจาก วัสัน ที่จะออกแบบตุ่นๆเป็นพีชพีช เพราะหน้าแก้มค่ะ หน่อยหนึ่ง สองมาเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นสีน้ำตาล ดินสอเขียนคิ้วนี่แท่งละเจ็ดบาทพี่น้อง ไปตามหาได้เลย ในแอปส้มนะคะ ใช้ดีมีคนคอมเมนต์ว่าน้องวิวเขียนคิ้วงามพี่น้องลองเบิ่งว่าน้องวิวเขียนแบบไหน เทคนิคก็คือเขียนตามโครงคิ้วตัวเองเลยค่ะ น้องวิวชอบเขียนข้างล่างก่อนมาทำหางแล้วก็เขียนข้างบน นี่ค่ะเสร็จแล้วแล้วก็ถม เป็นไงจ๊ะ ก็จะเหมือนเห็นไหมคะมันจะเหมือนทรงคิ้วเดิมเลยแต่ว่า แค่ดูมีคิ้วเยอะขึ้นแค่นั้น เปิดพัดลมด้วยพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงพัดลมอยู่ บ่เปิดบ่ได้ดอกฮอน เสร็จแล้วค่ะคิ้ว ตาวันนี้ก็ใช้เป็นของ Brow It by น้องฉับนะคะใช้จนแบบพี่น้องเบิกจะเป็นฮูมาแล้ว เอาเป็นสีแบบ warm tone แบบนี้ เบาๆ น้องถังเห่า เห่าแล้วครับลูก
แสดงการด่า
แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้ หัวแปรๆค่ะ ใช้เป็น glitter ตัวนี้ สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยกลางตา เอาแค่กลางตาพอนะคะ กรีดตาใช้ของ Beauty Q นะคะ ซื้อมาจากเซเว่น เสร็จแล้วค่ะน้องวิวจะกรีดแค่หางตานะคะ อีกหนึ่งข้าง เสร็จแล้วครับแค่นี้ง่ายๆลิปกำลังจะเลือกอยู่ว่าจะเป็นของ Baby Bright หรือว่าอะไร Cathy Doll ดี ชมพูหรือพีชชมพูหรือพีชชมพู ฮะ สองใจค่ะขออันนี้ข้างในนิดนึง Cathy Doll สีพีชนะคะศูนย์หนึ่ง เห็นบ่บอโฟกัสอะ แล้วก็เม้มค่ะ เนี่ยมันจะออกมาแบบนี้เลย สีลิป โอเคค่ะ finish look finish look ค่ะ พอแล้วแต่งแค่นี้ละจ้ะอยู่บ้านเบาๆ